สวัสดีค่ะ ตลาดนัดออนไลน์ Style GSB ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างหลัง พี พี ตอนนี้เราอยู่กันที่เจดีย์หินพันล้านก้อนประติมากรรมทำมือจากภูมิปัญญาชาวบ้านที่จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ พูดถึงจังหวัดอำนาจเจริญ ผลิตภัณฑ์เด่นของที่นี่จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากเสื่อกก โดยเฉพาะเสื่อกกลายมัดหมี่จากกลุ่มหัตถกรรมบ้านนาหมอม้า ที่เขามีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ โดยนำลวดลายของผ้าไหมมาถักทออยู่บนผืนเสื่อ จะสวยงามและน่าสนใจขนาดไหน ตามพีพีไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ชุมชนที่มีการทอเสื่อกกที่สวยงาม อย่างชุมชนบ้านนาหมอม้านั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพ่อ
สวัสดีครับ
คุณพ่อจ๋าแนะนำตัวให้เรารู้จักนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ ผมธงชัยจันนุทินนะครับ ทำหน้าที่ประจำชุมชนบ้านนาหมอม้า เป็นมัคคุเทศก์ประจำชุมชนแห่งนี้นะครับสืบเนื่องจากชุมชนนาหมอม้าของเราเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยว ก็เลยมีโอกาสได้ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากให้คุณพ่อธงชัยช่วยย้อนอดีตถึงเรื่องราวของชุมชนบ้านนาหมอม้า ให้พวกเราฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับยินดีมากเลยครับ ชุมชนนามาม้าของเราเนี่ยก่อตั้งมาเมื่อสองร้อยกว่าปีที่แล้วนะฮะที่มีเรื่องราวที่เป็นจุดเด่นเรื่องราวที่คนรู้จัก นะฮะคนไต่ถามคนอยากมาเที่ยวอะไรประมาณนี้นะครับก็คือในเรื่องของเสื่อ เสื่อนะฮะภาษาอีสานเขาเรียกศาสตร์นะครับนะฮะซึ่งเป็นมรดกนะฮะถือว่าเป็นมรดกจากปู่ย่าตายายแล้วถ่ายทอดมานะครับซึ่งตัวผมเองนี่เกิดขึ้นมาก็เห็นปู่ย่าตายายเขาเขาทออยู่แล้วทำอยู่แล้วนะฮะซึ่งเป็นของใช้ประจำบ้านนะครับเสื่อต้องมีประจำบ้านทุกบ้านนะฮะใช้ปูนั่งปูนอนซึ่งตอนนั้นก็เป็นเป็นเราทำสีธรรมชาติไม่ได้ พัฒนาอะไรมากมายนะครับ
แสดงว่าการทอเสื่อกกของเรามีมาตั้งแต่สมัยอดีตแล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
แล้วจากอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในการทอเสื่อกกยังไงบ้างคะ
เอาเสื่อที่ทอจากต้นกกนี่แหละ เป็นของของฝากของที่ระลึกให้ผู้ว่ามันก็บอกว่าเออทำสวยดี เออยังไม่มีการย้อมสีใช่ไหมเราก็บอกใช่นั้นก็จะให้ทางพนักงานอำเภออำนาจเจริญเนี่ยมาพาตัวแทน ของชาวบ้านไปดูงานที่จังหวัดจันทร์นะครับ ซึ่งจังหวัดจันทบุรีนี่เขาเขาทำเสื่อมาก่อนเป็นเสื่อจันทบูรณ์นะเขามีวิธีการย้อมสีทำสีแล้วก็เราก็ได้ความรู้ในเรื่องของการย้อมสีทำสีมานะก็เป็นลายบักจาบลายบักฮอตอะไรพวกนี้ลายลวดลายง่ายๆ นะครับ ประมาณนี้
ซึ่งจุดเด่นของเสื่อกกของเราที่ไม่เหมือนที่อื่นที่เป็นเอกลักษณ์ก็คือลวดลายที่มีมากกว่า สองร้อย ลายเลย มันเริ่มมาจากตรงไหนคะ
เราไปพบเจอลายผ้าของภาคใต้ก็เกิดไอเดียเกิดความคิดว่าเอ่อเส้นกกของเราเนี่ยมันก็เส้นเล็กๆเกือบเกือบจะเท่าเส้นด้ายด้วยเราน่าจะ เราน่าจะมัดเป็นลวดลายเหมือนได้เหมือนผ้าตอนเริ่มแรกก็ก็ไม่ค่อยสวยนะไม่ค่อยดีก็พูดง่ายลองลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆเสร็จแล้วเราก็เลยได้ลวดลาย นะเป็นเป็นเป็นลายสายฝนเอ่อลายน้ำไหลลายกระเช้าสีดาอะไรพวกนี้ลายลวดลายง่ายๆก่อนก็ทำลวดลายออกมาเรื่อยๆหลายๆลวดลายนะครับ
แล้วกระบวนการกว่าที่ต้นกกแต่ละต้นจะถูกแปรรูปถักทอเป็นเสื่อกกแต่ละผืน มีกระบวนการยังไงบ้างคะคุณพ่อ
อ๋อกระบวนการ ทอเสื่อกกบรรณามะม้านะครับก็เริ่มตั้งแต่เราไปเก็บเกี่ยวต้นกกมาจากแปลงเนาะ เสร็จแล้วก็เอามาจักเอาเฉพาะเปลือกนอกมันนะฮะเอาไส้ในทิ้งนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยนำไปตากแดดให้แห้งนะต้องตากแดดให้แห้งนะครับเสร็จแล้วก็ค่อยมา มัดเป็นลวดลายนะครับการมัดเป็นลวดลายนี่ก็ต้องลงกระดาษกราฟก่อนนะครับว่าเราจะต้องทำลวดลายอะไรนะฮะค่อยมามัดเส้นกกตามกระดาษกราฟนะเสร็จแล้วก็ค่อยไปต้มย้อมก่อนก่อนที่จะต้มย้อมไม่ต้องแช่น้ำให้แช่น้ำอย่างน้อยสิบสองชั่วโมงก่อนนะครับแช่น้ำไว้ทั้งคืนนั่นแหละพรุ่งเช้าค่อยไปต้มย้อมนะครับต้มน้อมก็ น้ำต้องเดือดร้อยองศา นะครับพอต้มย้อมเสร็จแล้วก็ค่อยไปล้างน้ำให้สะอาดล้างฝุ่นสีเศษสีออกนะครับตากให้แห้งนะครับแต่เราก็ค่อยมาทอ ทอเป็นผืน
ค่ะ เรียกได้ว่ากระบวนการละเอียดแล้วก็ประณีตมากๆเลยนะคะ
ครับ
แล้วตอนนี้ผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากเสื่อกกของเราอะค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ
เป็นต้นว่ากระเป๋ารูปทรงต่างๆเป็นที่รองแก้วรองจานกล่องกระดาษทิชชู่กล่องไม้จิ้มฟันพวกนี้นะฮะรวมไปถึง เสื่อกกรองเก้าอี้ด้วยนะครับแล้วก็อื่นๆได้อีกด้วยนะฉากกั้นห้องเป็นมูลี่อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ กระเป๋านี่แหละฮะเพราะว่าราคาไม่แพงขายได้ง่ายด้วย นะครับ
ค่ะ และนอกจากจะมาที่นี่จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเสื่อกกแล้ว ที่นี่ก็ยังมีเรื่องราววิถีชีวิตอาหารการกิน รวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวชุมชนที่น่าสนใจที่รอให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมด้วยใช่ไหมคะ
ยังได้สัมผัสวิถีชีวิต กับชุมชนนามะมาของเรานะครับฮะร่วมรับประทานอาหารพาแรงนะฮะอาหารพาแรงอาหารที่ขึ้นชื่อนะครับซึ่งเป็น signature ของเราก็คือลาบปูนาที่นี่อร่อยมากนะครับถ้ามานามะมาของเราเนี่ยถ้าไม่ได้ทานลาบปูนาแสดงว่ามาไม่ถึงนะ นะครับนอกจากลาบปูนาแล้วยังมีก้อยไข่มดแดงไข่เจียวสมุนไพรแจ่วมะกอกอะไรพวกนี้หลายอย่างนะครับร่วมพาแรงนะครับเสร็จแล้วก็ยังมี ศิลปะประจำชุมชนของเราก็คือรำวงฝูงปลา ซึ่งมีที่เดียวนะมีที่นี่นะฮะสถานที่ท่องเที่ยวเรายังได้ไปเยี่ยมชมสถานที่แหล่งวัตถุโบราณที่มีอายุมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปี นั่นก็คือวัดดงเก่าซึ่งมีเสมาพันปีมีพระศิลา พระศิลาหินทรายนอกจากนั้นก็มีวัตถุโบราณอีกเยอะแยะมากมาย ซึ่งเราขึ้นทะเบียนเป็นเป็น กับกรมศิลปากรเรียบร้อยนะครับเป็นแหล่งวัตถุโบราณนะครับซึ่งเรากำหนดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวประจำชุมชนนามามาของเรานะครับนะนอกนั้นช่วงเช้าขึ้นมานะครับตื่นจากโฮมสเตย์แล้วเราก็ยังได้มีโอกาสมาร่วมวิถีทำบุญตักบาตรนะฮะถนนสายวัฒนธรรมประจำชุมชนนามามาของเรานะครับอันนี้ก็คือทั้งวิถีชุมชน นะครับแล้วก็ร่วมกิจกรรมของชุมชนเราด้วยนะครับ
ค่ะและจากที่ชุมชนบ้านนาหมอม้าแห่งนี้มีเรื่องราววิถีชีวิตของชุมชนรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่น่าสนใจทำให้ธนาคารออมสินของเราอยากเข้ามาพัฒนาชุมชนให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นเราเข้ามาทำอะไรให้บ้างคะ
โอ้ตรงนี้อยากจะขอบคุณทางธนาคารออมสินมากเลยครับซึ่งเรามีโฮมสเตย์อยู่แล้วทางธนาคารออมสินก็ให้ความสำคัญแล้วก็มามาพัฒนาต่อยอดมา สนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์ประจำโฮมสเตย์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นอนผ้าปูที่นอนผ้าคาดเตียงกล่อง ถังขยะอะไรพวกนี้แล้วก็กล่อง ยาสามัญประจำบ้านนะฮะเหล่านี้นะฮะก็อยากจะขอบคุณทางธนาคารออมสินด้วยนะครับซึ่งมาสนับสนุนใน อุปกรณ์ประจำโฮมสเตย์เราด้วยนะครับ
ค่ะเพราะเราเป็นธนาคารเพื่อสังคมนะคะที่อยากสนับสนุนองค์กรชุมชนให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะก่อนจากกันวันนี้ให้คุณพ่อธงชัยนะคะเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ชุมชนของเรารวมไปถึงฝากช่องทางการจำหน่ายสินค้าของชุมชนหน่อยดีกว่าค่ะ
เชิญชวนทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมชุมชนนาหมอมาของเรามาเยี่ยมมาสัมผัสนะฮะซึ่งเราก็มีช่องทางนะครับ ถ้าต้องการในเรื่องของผลิตภัณฑ์เราก็มี เพจของกลุ่มอยู่นะครับก็คือเสื่อกกบ้านนาหมอมา นะครับหรือจะเป็นเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก เบอร์นี้เป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ หรือจะอีกช่องทางหนึ่งก็คือ YouTube นะฮะเป็นช่องทางของของของคุณพ่อธงชัยเองนะครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ จริงๆแล้วผมอยากให้มาสัมผัสมาเที่ยวด้วยตนเองมาแล้วจะรู้อยู่แล้วจะรักจะ มาสัมผัสนาหมอม้าวันไหนก็ยินดีต้อนรับนะฮะขอบคุณนะครับ
ค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อธงชัยมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเรานั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณเช่นกันครับสวัสดีครับ
ถือเป็นศิลปวัฒนธรรมของชาวอีสานที่มีวิถีชีวิตผูกพันกับการทอเสื่อมาตั้งแต่อดีตและสืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันทำให้ที่บ้านนาหมอม้าแห่งนี้ยังคงมีการถักทอเรื่องราวและอัตลักษณ์ของชุมชนผ่านเสื่อกกโดยเฉพาะเสื่อกกลายมัดหมี่ให้กับคนรุ่นหลังอย่างเราได้เห็นกันอยู่นะคะ น่าเสียดายมาก ๆ ที่วันนี้เวลาของเราหมดลงอีกแล้วค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพจตลาดนัดออนไลน์ StyleGSB กันนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม